สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ วันนี้มาดามเอาภาพบรรยากาศ ตอนไปแจกโรงทานขนมปังปิ้ง เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนาะโอ้โหหลังจากไปดูกันตืมแสดงสดแล้วก็วิ่งหนีคนตีกันแบบว่าโอ้ยต้องโดบหน่อยทุกคนโดบกาแฟหน่อยเพราะว่ากลับดึกดื่นเที่ยงคืนเลยทุกคน งานเข้าแล้วเช้ามาก็ต้องไปแจกโรงทานทุกคนนี่ทีมงานก็จะมีพี่สาวแล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะอยู่ที่วัดกันแล้วเนาะเราก็จะขนของไปซึ่งมาดามไปซื้อของที่แมคโครในตัวเมืองมาเนาะทุกคนก็จะเป็นขนมปังเนยช็อกโกแลตเอยน้ำนมน้ำตาลเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมเลยทุกคน แล้วก็กล่องกระดาษนี่ก็พับเรียบร้อยแล้วเป็นบางส่วนทุกคนนี่ จะเล่าให้ฟังว่า ออกไปนะทุกคนแล้วก็แบบว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยพ่อใหญ่ตะโกนมาจากข้างหน้าบอกชมพู่ลืมถังแก๊สหรือเปล่าเอามาดามบอกตายแล้วลืมถังแก๊ส ก็ต้องเดือดร้อนเนาะพลขับเนาะทุกคนวนรถมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มายกถังแก๊สไปนี่ทุกคนขำมากเลยทุกคนก็นั่งกันแบบว่าชิลๆกระบะหลังแบบนี้ไปเลยทุกคนไปกับแบบหลานมาดามพอไปถึงวัดนะทุกคนผู้คนแบบหลั่งไหลเยอะมากต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆเป็นงานบุญใหญ่นะทุกคนแบบเนี่ยพอมาดามไปถึงก็ไม่มีคิวนะทุกคนต้องรอให้เขาเคลียร์คิวให้เนอะแล้วก็ลงทานลงอื่นๆเนี่ยเขาก็ทยอยแจกกันไปยังไม่ได้คิวนะทุกคนอันนี้คืออยู่ในช่วงรอคิวนะเพราะว่าเราจอดรถรอคิวแล้วเราก็ต้องเอาของลงก่อนระหว่างนั้นกรรมการวัดเขาก็จะนิมนต์นะลุงมนต์พระให้มาสวดแล้วก็ยะถาให้พรเราซึ่งมาดามก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ถวายปัจจัยมาร่วมกับมาดามเนาะ มาดามก็มีโอกาสเอ่ยชื่อเอ่ยนามไปใน มาดามมาทำบุญที่วัดบ้านบุญช่วยอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์เป็นงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะเป็นงานบุญงานใหญ่ประจำจังหวัดเลยทุกคนประจำอำเภอเลยมาดามจะบอกว่าเจ้าอาวาสนี่คือพระครูวิมลวรธรรมนะท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอพลับพลาชัยเลยทุกคนมาดามจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยแม่มาดามจะแบบว่าพามาแบบเวลาช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จใช่ไหมช่วงประมาณปลายปีเนาะต้นปีใหม่น่ะมาดามก็จะมากับแม่ตลอดเลยคือจะเอาข้าวเปลือกเนาะมาถวายที่วัดประมาณ 2-3 กระสอบซึ่งแม่มาดามเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจ้าอาวาสเนาะทุกคนอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าอ๋อที่มาที่ไปยังไงเนาะมาดามแบบรู้สึก happy มากเลยทุกคนพอมาเห็นภาพบรรยากาศนี่คือทุกคนช่วยงานแล้วก็แบบว่าต้องใช้ทีมงานเยอะมากนะทุกคนดูแบบหลายสิบคนเลยเพราะว่าต้องมีแผนกอะไรทุกคน ทาเนยขนมปังนะทาแล้วก็ไปปิ้งให้ย่างเสร็จก็จะส่งมาด้านหน้าก็จะเป็นแผนกว่าไงตัดแล้วก็เรียงใส่นมโรยน้ำตาลนะทุกคนคือแบบว่าโอ้ยทำกันแบบว่าช่วยกันก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะแล้วก็แล้วมาดามมีแจกสบู่ด้วยนะทุกคนสบู่ที่เพื่อนบริจาคมาช่วยงานนะ100ก้อนแล้วก็มีส่วนตัวของที่สั่งมาเพื่อจะแจกแล้วก็แลกไลน์ทุกคนตลกมากเลยมาดามจะเล่าความตลกให้ตัวเองฟังกะว่าจะให้ แถวนั้นเนาะที่แจกไปด้วย แต่ว่าพอจริงๆแล้วชุลมุนวุ่นวายมากเลยทุกคน ไม่ได้คนมาติดตามเลย คือสบู่ก็ได้แจกไปฟรี เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่แบบคนแบบมีอายุแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นเฟซเนาะ คนที่บ้านนอกอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กน้อยเนาะ เด็กที่เรียนมัธยม ม.ต้นนี่ก็ได้มาผู้ติดตามประมาณ 10 กว่าคนทุกคน แต่ก็อิ่มเอมแล้วก็มีความสุขมาก มาดามบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้มาดามไปช่วยงานบุญหรือว่าอยากให้ร่วมปัจจัยเนี่ย สามารถแนะนำบุญมาดามได้เลยเนาะ เราก็ช่วยได้ตามกำลังเนาะ ตามความศรัทธาที่เรามีเนาะทุกคน เพราะว่าเราก็เป็นชาวพุทธเนาะ มีโอกาสทำบุญสะสมบุญเนาะ ก็ทำกันไปเนาะทุกคน มาดามอยากจะบอกทุกคนว่ามาดามมีความสุขมากค่ะทุกคน